สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยครับ วิถีชนคนเฝ้าสวน วันนี้มาที่แปลงผักหน่อยนะครับ มาเก็บผักหน่อยชะอมนะครับ นี่นะครับ เริ่มที่จะแก่แล้วนะครับ วิถีชนคนเฝ้าสวนก็อย่างเงี้ยครับ ปลูกอะไรก็มาเก็บเล่นกินนะ ผมไม่ค่อยได้มาเก็บดูนะครับ แป๊บเดียวนะครับวันนั้นมาแต่ง ยอดสวยมากนะครับนี่ต้มกะทินะครับ แล้วก็เจียวไข่ชะอม แต่ว่าแกงส้มผมไม่ค่อยชอบกินนะครับ หรือไม่ก็ทำเป็นผักเหนาะนะครับผม นี่ตำลึง ตำลึงก็มีนะครับ และนี่นะครับ ยอดมะขามนะครับ นี่ได้แกงกะทิสุดยอดมากเลยนะครับ แกงส้มนะครับ พอแต่งแล้วก็มันก็งามนะครับผม นี่ตำลึงตำลึง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บชมก่อนนะครับ ครับก็โอเคนะครับ นี่ผมได้มาแล้วนะครับนี่ชะอมชะอมนะครับ นี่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 แป๊บเดียวเห็นไหมครับ เก็บแป๊บเดียว มืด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 นี่นะครับ ยอดสวยมากนะครับ ยอดสวยมากเลย เดี๋ยวไปเดินดูมะนาวหน่อยนี่ยังอีกเยอะนะครับ ผมยังเก็บไม่หมดนะครับ นี่แก่แล้วนะครับ แก่แล้ว นี่มาเก็บไม่ทันมันก็เลยแก่ มะนาวช่วงนี้เริ่มหล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องต้องเก็บต่อนะครับผม มะนาวปลูกเองนะครับปลูกเองตั้งเพและเริ่มหล่นแล้วเหมือนกันมะนาวนะครับนี่มืดมืดมืดหล่นแล้วก็ต้องทิ้งนะครับนี่มะนาวมะนาวโอ้หล่นเยอะทำไมหล่นเยอะจัง นี่ปกติแล้วถ้าหากว่าเก็บก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับหล่นเยอะ นี่นี่นะครับ นี่โอเคใช้ได้นะครับลูกนี้นะครับนี่ใช้ได้อยู่ ดูนะครับ ดูต้นมัน โอ้ยหล่นเยอะเลยบางทีคือผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้ฉีดยงฉีดยาอะไรนะครับ นี่นะครับนี่มะนาวมะนาว บางแห่งนี่เขาเล่นยากันนะนี่ของผมปล่อยธรรมชาตินะ เหลือก็ กิน นะครับ นี่เห็นไหมครับนี่นี่นี่ เมื่อก่อนดกมากเลยนะครับแต่ว่า แมงบ้างอะไรบ้างมันกินนะครับ ยังไม่ยังไม่ ยังไม่พองดีถ้าเป็นสุราษฎร์ก็จะบอกว่ายังไม่พองดี นะครับ จุ๊บ ลูกนี้น่าจะโอเคนะครับนี่ โอเคเก็บ มะนาวฮะมะนาวนี่สวนนะครับมีอยู่ประมาณสิบต้นนะครับบริเวณนี้ นี่เห็นไหมครับ เมื่อก่อนมันรกๆนี่ ไอ้พวกไอ้แมงอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเตียนนี่เริ่มเริ่มแล้วนะครับนี่ เหลืองๆนะครับไม่ได้ฉีดยาไม่ได้บำรุงอะไรมัน ก็ปล่อยปลูกตามธรรมชาติ นะครับดู ใต้โคนนะครับ <laughs> หล่นเยอะมากนะครับ มะนาวครับมะนาวหล่นเยอะเห็นไหมครับนี่ทิ้งหมดนะครับนี่ นี่อันนี้โอเคใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้ มะนาวมะนาวมะนาวปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่ สวนผมนี่ไม่มีเคมีแน่นอนครับเพราะว่าผมไม่มีตังค์ซื้อ ครับก็เดี๋ยวผมมาดู ไผ่กิมซุงหน่อยนะครับ อันนี้ปลูกเองครับฝีมือเองนะครับผมโอ้หน่อใหญ่มากเลยนะครับนี่ นะครับเริ่มที่จะมีแมลงแล้วนะครับเพราะว่า มันเป็นมา เกือบสองเดือนแล้วนะครับเห็นไหมครับเป็นแมลงเริ่มลงแล้วนะครับผมกิมซุงนะกิมซุง อันนี้พอได้แจกได้อะไรกัน ผมดองไว้กินเพียบเลยนะครับต้นนี้ ด้านล่างก็ยังมีหน่ออยู่นะครับผม อันนี้ไผ่ปลูกนะครับไผ่ปลูกเอง ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เนี่ยนะครับมาเก็บชะอมใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับนี่ สวยงามอย่าบอกใครเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวก็ต้องไป ทำกับข้าวนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัย นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ นี่คือ วิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับจริงๆนะครับ <laughs> อยากกินอะไรเราก็มาเก็บนะครับ บางทีไม่ได้มาเก็บมันก็ ไม่ได้กินนะครับเพราะว่ามันมันแก่หมดอันนี้ผม เห็นไว้หลายวันแล้วนะครับกะว่าจะมาเก็บอยู่แต่ว่า ก็ไม่ได้มานะครับวันนี้มาแล้วนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ชอบก็กด ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยด้วยนะครับผมน้ำยังไม่ได้อาบเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งลงจากสวนยาง ก็ขอบคุณนะครับ เมนูอะไรดีนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ จะมิกมาแล้ว เริ่มจะรกอีกแล้วนะครับสวนผม อันนี้สวนผักสวนผักนะครับนี่ ดูใบกระชาย สวยมากไม่เคยได้มาขุดกินครับตรงนี้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ